นี่อยู่ในคันไหนอะพี่
Toyota Vios
เออ Vios
ปี สองพันสิบแปด
แต่ทำไมมันสวยกว่าชาวบ้านเขาผมรู้สึกมันสวยกว่าชาวบ้านเขาอะดูดิ
เพราะอะไรรู้ไหม บอกได้เลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นผู้หญิง
ไว้
ใช้น้อย
ไว้
เออ แค่ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปส่งลูกโรงเรียน แล้วก็ไปรับลูกตอนเย็น แค่นั้นเองเออปกติเขาจะมีรถอีกคันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
อ่าเขาเขาเป็นผู้บริหารนะพูดง่ายๆ
อ่าอ่าอ่า
อ่าก็จะมีคนขับให้อะไรเงี้ยแต่
ผู้บริหารสายประหยัด
สายประหยัดอ่าแต่ตอนไปส่งลูกเนี่ยจะใช้คันนี้
สายประหยัด จากเครื่อง อืม
อ่าไมล์มันก็เลยน้อยไง
อืม
วิ่งแค่เจ็ดหมื่นโลเองอ่ะ
อืม
เออปีสิบแปดอ่ะตกเฉลี่ยปีหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงหมื่นโลอ่ะที่ดูดิ
ส่งลูกอะใช้คันนี้
เออ ถูก
แต่เวลาลูกน้องไปส่งตัวเองใช้เอาผ่าน
ถูก
โอ้โหโคตรอินเลยวะ
อ่าสไตล์รถผู้บริหารอย่างนี้แหละ
<laughs> อ๋อน้อยไหมเท่าไหร่พี่
เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย
เจ็ดหมื่นสามพันเก้า
สิบห้าโลอ่ะลองดูดิ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้จกตานะ
เออแล้วนี่รถปีอะไร
รถปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
อืม
เดี๋ยวนะพี่แล้วทำไมมันสวยกว่าชาวบ้านเขาอ่ะพี่ยังไม่บอก
อ่า นี่ไงด้วยพวก trim ตกแต่งภายในเนี่ยเห็นไหมเป็น trim สีแดง
เออ
อ่าตัดกับ
ยันประตูเลย
ตัดกับภายในดำมันให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยเออ
เออ มันไม่เหมือนขับ Vios อ่ะเออฮะมันเหมือนกับ
เฮ้ยทำไมออฟเต็มอ่ะมันรุ่นอะไรวะ
มันเหมือนขับรถรถรถแข่งคันหนึ่งอ่ะเออมันรุ่นตัวเนี้ยมันเป็นแบบ Vios ตัวตัว S
อืม
ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้ว
อ๋อ
อ่าตอนนั้นราคาราคาป้ายแดงมันจะอยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่าไหม อ่า
เออเออประมาณประมาณประมาณใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออเจ็ดแสนกว่าตอน
เจ็ดเจ็ดกว่ากว่าเลยอ่ะ
เออตอนนี้มันเหลือแค่สี่แสนสามหมื่นเก้าพันอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่ได้ล้อเล่นนะ
เกือบครึ่งนะ
เกือบครึ่งเลยนะประหยัดไปเยอะเลยนะกับ
เกือบครึ่งนะ ใช้ได้ใช้ได้
กับได้รถไมล์น้อยอย่างนี้สภาพดีแบบนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอด
อืม
นะครับแล้วก็เนี่ยด้วยออปชันเนี่ยมันมาเต็มเลยเนี่ยทั้งจอ Android มาจากโรงงานเลยของ Toyota เนี่ยมีแบรนด์
อ่ะ
Toyota เรียบร้อยนะมีกล้อง
เออไม่ใช่วูลิ่งนะวูลิ่งจีนนะไม่เอานะ
อ่าไม่เอาไม่จีนจีนไม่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 
วูลิ่งวูหลิงอะไรไม่เอานะ
อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานะอ่าเนี่ยดูมีกล้องถอยหลังด้วยเห็นไหมมีกล้องมองหลังด้วย
เออ
นะครับ
เฮ้ยโอ้โหเจ๋งเลย
อ่าสะดวกสบายมากๆเลย
มีทั้งกล้องทั้งเสียงเลย
นะครับ อ่านะครับ
เออดีดีดีใช้ง่ายใช้ง่าย
ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ไอตัวตกแต่งภายในเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วย piano black
อืม
เห็นไหมมันจะเหมือนพวกรถรถระดับพวกไอ้แคมรี่อ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออระดับหรูอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมาอยู่ใน Vios อ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะเออ
อ่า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 วีออสเจนนี้ก็เริ่มใส่มาให้ดูหล่อๆหน่อย
เออเป็นผมผมก็ซื้ออ่ะ
เววีออสเจนเก่าๆมันจะดูด้านๆโล้นๆใช่ป่ะ
อ่ะ อ่าถูกต้อง
เออเต็มที่ก็อะไรเป็นสีบอลใช่ป่ะ
ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละแล้วก็มีระบบ
โอ้
push start ด้วยนะ
มันอื่นอ่ะ
วันอื่นสตาร์ทไม่ได้ต้อง push อย่างเดียววันอ่าวันอื่นสตาร์ทได้เหมือนกันแต่ผมไม่การันตีนะว่ามันจะติดหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยว
อ่า
เราเปลี่ยนแบตให้หมดพี่
อ๋อเหรอโอเค
เออ
ไม่ push start ก็หมายถึงว่าเป็น engine engine start stop สมัยใหม่เนี่ยเขาต้องเป็นแบบคุณปลดกดปุ่มแล้ว
อ๋อโอเค เออตกตกมุกซะแล้วอ่ะ
นะครับ อ่านะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างไหม
ไปดิ
เออว่ามันจะมีตั้งตาโฉบเฉี่ยวขนาดไหน
อืม
อ่าไปดูข้างนอกกันบ้าง
เออ
ตอนแรกอ่ะผมมองเผินๆแล้วผมนึกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรพี่
นึกว่าแคมรี่ ดูดิดูกระจังกับดูตัวกันชนกันชนหน้า
เฮ้ยแต่ลวดลายมันคล้ายไว้พี่
คล้ายไหม
คล้ายอยู่
อ่าทุกคนที่บางคนที่แบบว่าเอ่อดูแคมรี่อยู่เนี่ย
เออ
ก็อาจจะมองผิวเผินเหมือนนะ
เจนนี้เหมือนอยู่นะ
เจนนี้เหมือนเลย
เหมือนอยู่นะ
นะนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็น daylight เหมือนกันนะครับสวยงามมากเลยเป็นแนวตั้ง นะครับอ่ากลางวันนี่มองเห็นชัดเจนเลย
อืมอืม โอ้
นะครับ
กลางวันนี่ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วะเลยใช้ไล่เลย
นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูไอ้นี่หน่อยล้อแม็กล้อแม็กหน่อยล้อแม็กผมก็นำภูมิใจนำเสนอนะ
ครับพี่ว่าไง
สวยไหม
ดูลายก่อนแป๊บนึง
เป็นลายห้าก้าน
อืม
อ่าห้าก้านสวยไหมโคโครเมียมตัดกับสีเทา
เออสวยสวยสวย เขาเรียกอะไรอ่ะ hyper อะไรอย่างนี้เหรอ
คล้ายๆประมาณนั้นอ่าคล้ายๆ Hyper Black แต่ว่ามันออกเทาตัวนี้นะมันจะไม่ออกดำเท่าไหร่
อืมอืม
อ่าผมว่ามันก็มันก็สวยดีตัดกับตัวรถดีนะ
อืม
อ่ามันก็ตัดกับตัวรถดีนะครับ
ครับผม
ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นไซส์หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับแม็กขอบสิบหก
อ่า
นะครับสวยงามมากๆเลยซื้อไป
standard
standard มาจากโรงงานแบบนี้เลย
standard standard
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กให้เสียตังค์เพิ่มนะครับตอบโจทย์เลยนะคันนี้นะ
สวยสวยสวย เออ เออ
อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังบ้างเดี๋ยวคุณ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คุณโอ๊ตลองเข้าไปนั่งดิสบายไหม
ไหน
น่ะเห็นไหม
เอาไปไปมามาผมก็มานั่งซะแล้ว
<laughs> ให้ตากล้องนั่งบ้างนะครับ
แล้วจะเห็นพี่ไหมเนี่ย เออ
ความสะดวกสบายของของห้องโดยสารหลังเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ
เออ
นั่งสบายมากๆนะครับ
พี่สูงเท่าไหร่พี่สูงเท่าไหร่
นี่ นี่ผมสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเนี่ย
เฮ้ยพอๆผมเลย
ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยฮะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้น นะครับ
อันนี้แบบว่าปรับเบาะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเซตฉากนะอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เนี่ยผมปรับผมปรับในในระดับที่ผมนั่งขับจริง
หรือคนขับธรรมดา ครับผม
นะครับแล้วตอนนี้ผมมานั่งอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย
อ่าฮะ
ผมถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันเหลืออีกต้องหนึ่งกำปั้นเนี่ยยัดเท้านั่งสบายๆเลย
อืม ก็ถือว่าไม่ได้แคบเกินไปนะ
นะครับ ใช่ใช่แล้วก็
รถเมืองใช้ได้
ตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งช่อง
อ่าช่องเบลเลอร์เลย วางแก้วเยติได้
อ่าช่องใหญ่อ่าจะวางแก้วเฮติได้นะครับ
อืมอืม
อ่าบางคนถามบอกว่าทำไมไม่สองช่องอ่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะประหยัดเนื้อที่
นิดนึง
ในการวางขานิดนึงนะครับยังไงก็เอาแก้วเฮติวางแล้วก็แบ่งกันกินก็คงไม่เป็นไรมั้งนะ
อ่าอ่า <laughs>
เดินทางไปด้วยกัน
ไม่ เอาเอาโดยปกติทั่วไปเขาก็มีตัวเหน็บตัวนี้ให้พี่เนี่ยเห็นปะ
อ่าเขาก็เหน็บกระเป๋าหลังนี่ให้ได้เหมือนกัน
เออก็เหน็บบ้างขวดน้ำขวดน้ำก็เหน็บไปดิ
ใช่ก็เหน็บไปได้
เออมันก็เหน็บได้เออตัวนี้มีไหม
นะครับ โอเคนะก็ถือว่าโอเคมากๆเลย
เออเฮ้ยสวย ดูลวดลงลวดลายสวยนะ
นะครับด้านท้ายหน่อย นี่ เขาจะบอกเลยความเป็นตัว S นะครับ ตัวเนี้ยตัว
ครับผม
S เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปเลยพร้อมกับกล้องมองหลัง
อืม
แล้วก็มีคิ้วโครเมียมตัดตรงนี้ตรงกลาง ยาวไปถึงไฟท้ายเลย
ยาว
เห็นไหมครับ
นี่คือแบบว่าผลของการดีไซน์ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องครับ
ยาวจนมาถึงท้ายเลยเนี่ย
ใช่ แต่มันไม่ติดกันนะ มันก็มันก็จะตัดต่อออกมาตรงนี้นึงมีช่องว่างนิดนึง
เอามีช่องว่างนะ เออ ถ้าไม่มีทำไงอ่ะ
อ่า
ถ้าเปิดท้ายไม่ได้
ถ้าไม่ ถูกเปิดท้ายไม่ได้ถูกต้องครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูหน่อย
ตาย โอเคพี่
ด้านท้ายกว้างไหม
กว้างไหม
นี่ครับ ผมถือว่ากว้างกว้างกว้างขวางเลยนะสำหรับรถไซส์นี้นะ
กว้าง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 ใช่ใช่
ผมถือว่ากว้างเลยนะอ่าถ้าตัวเก่าเนี่ยยังยังแคบกว่านี้นะ แต่ตัวใหม่เนี่ยด้วยโตโยต้าเนี่ยเขาทำมิติรถออกมาเนี่ยให้มันดูมันยาวขึ้น
อืมอืม ครับ อืม
อ่าเพื่อเพิ่ม พื้นที่ห้องโดยสารนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ที่บรรจุของด้านหลังนะครับ
อืม อืม
ผมถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์มากๆนะครับ
อืม
มีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่านอกจากมีกล้องมองหลังแล้วยังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย
อ่า แบบสองจุดก็เพียงพอแล้วกับรถที่เป็นแบบ
ระบบความปลอดภัย นี่ใช่ใช่
ขนาดประมาณนี้มิติเท่านี้
ใช่ ระบบความปลอดภัยนี่แน่นอนจริงๆคุณดูในกล้องคุณอาจจะมองไม่เห็น
อ่าโอเค
ถ้าอยากมาดูตัวจริงก็เชิญได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแค
ครับผม เยี่ยม
นะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเปิดฝากระโปรงดูบ้าง
อ่า งานถนัดของพี่เลย
เอ๊ะ ไม่ใช่นะจริงๆงานถนัดของโอ๊ตตากล้องมากกว่านะ
เฮ้ย
พี่ไม่ค่อยเปิดกระโปรงนะพี่ค่อยชอบคอยมองมากกว่าอ่ะวันนี้จะขออนุญาตเปิดกระโปรงหน่อยแล้วกันนะ
<laughs> โอเค
อ่าสีอะไรเนาะวันนี้สีอะไรเนาะ
เปิดเลยฮะ
โอ้ ออกมาเป็นสีขาวเลย
โอเค ขาวจั๊วเลยทีนี้
ขาวขุ่นๆนิดนึง <laughs> ขุ่นๆนิดนึง
คุณๆหน่อยหน่อย
อันนี้อาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้ซักเอ้ยไม่ใช่
นี่ยังไม่กิน
ยังไม่ได้ทำความสะอาด
เออ
นะฮะอ่าแต่ฝาของเขาเนี่ยฝาครอบเครื่องเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้
ก็ดูโอ
นะครับ
วี วี ที ไอ
อ่าเป็นดูโอแล้วนะครับ
อ่า
ระบบ
ดูโอ
หัวฉีดคู่
อ่า
นะครับนะมันคือถึงทำให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ย
เออ
มันประหยัดมากๆเลย
เออ
นะครับ ถ้าเป็นระบบดูโอ
ครับผม
นะครับ โอเคมีอะไรถามอีกไหม
มีฮะ
ถามว่า
ถ้าลูกค้าเขาจะมาดูอะพี่ พี่มีวิธีการบอกแบบวิธีการดูแบบพื้นพื้นไหม พื้นฐาน
บอกแบบพื้นๆเหรอบอกเนี่ยเหรอบอกแบบพื้นๆอ๋อพื้นที่ก็อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
อ่าแบบพื้นพื้น คนละพื้น พื้นฐานพี่ไม่ใช่พื้น พื้นถนนพื้น
โอเคโอเค
พื้นเต็นท์
อ่ะผมบอกอย่างนี้แล้วกันการสังเกตการดูรถมือสองง่ายๆนะครับเราดูจากนี่เลยครับพวกนี้เลย น็อตเนิร์ดเนี่ยครับ ดูครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันน็อตอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับเดิมๆเลยนะครับ
อืม
นะถือว่าตัวนี้การันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน
เฮ้ย สวยนะ
นะสวยไหมเนี่ยถึงบอกว่าเหมือนเหมือนรถป้ายแดงเลยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ
สวย อืม
อ่านะฝากระโปรงดูนิดนึงสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับผม เพราะอะไร
พวกนี้เนี่ยมันมาจากโรงงาน
อ๋อ
อ่าถ้าสมมุติว่าพวกนี้หายไปเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้อาจจะมีการชนด้านหน้ามา
อ๋อ ก็คือเหมือนเขาต้องลอกออกแล้วก็ทำสีใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วจะหาสติกเกอร์อย่างนี้มาติดใหม่ไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้นะจะมีเฉพาะออกมาจากโรงงานเท่านั้น
ครับผม
นะครับเนี่ยมาดูน็อตฝั่งนี้อีกนิดนึง
ครับ
นะครับอย่างที่บอกครับไม่มีรอยขันน็อตเลย
อืม
นะครับถ้ามีรอยขันน็อตเนี่ย มันจะต้องมีสีถลอกบ้าง
อา
นะครับแต่ตรงเนี้ยไม่มีเลย
อา
นะครับถือว่าคันนี้สวยๆเลยนะครับซื้อไปนี่การันตีได้เลยไว้ใจได้เลย
สวย ๆ อืม ครับผม
นะครับสบายใจได้
อืม
นะครับการดูแลก็ง่ายๆครับนะฮะก็ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่อง
ครับ
เราก็สามารถดึงก้านนี้ออกมาเช็คได้
อันนี้ก้านอะไรครับเนี่ย
ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อ่านะครับหลายๆคนก็คงรู้แหละแต่ว่าเน้นสุภาพสตรีนิดนึง
อาๆ
สุภาพสตรีอาจจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยชำนาญ
พิถีพิถันในเรื่องพวกนี้นะครับง่ายๆเลยครับสังเกตง่ายดึงก้านออกมาเนี่ยมันจะมีตุ่มอยู่สองตุ่ม
อืม อา
ล่างกับบน
ครับ
นะครับถ้าคราบน้ำมันอยู่ที่ตุ่มบนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าน้ำมันเครื่องยังอยู่ในระดับที่มาตรฐานของของของเขาอะนะฮะ
แต่ถ้าสีเหมือนโอเลี้ยง
ถ้าสีเหมือนโอเลี้ยงนี่ก็ควรเปลี่ยน
เออควรเปลี่ยน
นะครับควรเปลี่ยนให้คนอื่นเลี้ยงนะครับอย่าให้โอเลี้ยงนะครับ
<chuckles> โอเค
มาให้ผมเลี้ยงก็ได้
ไม่ค่อยดีแล้วมุกนี้
ไม่ค่อยดีนะ
<chuckles>
โอเคนะครับถ้าน้ำมันน่ะมันตกลงมาอยู่ในระดับใกล้กับตุ่มข้างล่างเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าควรรีบเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าน้ำมันเครื่องขาดแล้ว
อา ผ่านแล้ว
นะครับอ่า
โอเค นี่ก็คือแบบดูพื้น
ดูพื้นฐานแล้วก็เรื่องหม้อน้ำ
ฐานๆ ครับผม
หม้อน้ำเนี่ยถ้าเรามีเวลาอาทิตย์หนึ่งเราก็เปิดดูสักครั้งหนึ่งแต่เปิดในขณะรถที่เครื่องมันเย็นอยู่นะ
ครับ อ่า ถ้าเปิดตอนนี้ล่ะ
โอ้เปิดตอนนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนไฟน้ำแพงเลยนะฮะ
<laughs>
รับรองได้เลยผมก็ไม่อยู่ฮะตรงนี้ถ้าเปิดตอนนี้
โอเค ผมก็ไม่เอาครับพี่ <chuckles> ผมทิ้งกล้องหนีเลย
นะครับ อ่านะเราก็ดูระดับน้ำมันไอ้น้ำน้ำน้ำหม้อน้ำหน่อย
ครับ
ถ้าน้ำมันพร่องลงไปเราก็เอาน้ำเติม
อืม
นะครับน้ำเปล่าก็ได้นะครับอ่าแต่ขอให้เป็นน้ำที่มันกรองหน่อยแล้วกัน
เออ เอาอย่างงี้แนะนำดีกว่า
ว่า
เป็นเขาเรียกว่า อ่า น้ำยาหล่อเย็นจากศูนย์ดีสุด อ่า
ดีสุดอ่า
ดีสุด
หรือถ้าสุภาพสตรีนะครับอาจจะไม่ค่อยสันทัดอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกวิ่งเข้าศูนย์เลย
อืม
หรือว่าเข้าพวกบีควิกอะไรพวกนี้ก็ได้
อา ๆได้เหมือนกัน
นะครับ
ซัปพอร์ตได้เหมือนกัน
อ่าก็ง่ายง่ายดูแลง่ายพวกนี้
อา อะ ราคานิดหนึ่งพี่ คันนี้เป็นไง
โอเค
ออปเต็มสุด
ออฟเต็มสุดนะครับมีจอ Android มาให้มีกล้องมองหลังมาให้ภายในโทนสีดำสลับพิมพ์สีแดง
อืม
นะครับสวยงามมากๆอย่างที่ต้นคลิปเราทำให้ดูไปแล้วนะครับราคาตอนนี้เนี่ยเราตั้งอยู่ที่
อา
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
นะครับจากราคาณวันที่เขาผลิตเนี่ยปี สองพันสิบแปด เนี่ยราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า
ครับ
นะครับเราประหยัดกันไปได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็รถสภาพแบบนี้เนี่ยด้วยราคาแบบนี้เนี่ยจะไม่จองเหรอครับจะไม่
จะไม่จองได้ไงล่ะ
อ่าจะไม่ซื้อเหรอ
จะไม่ซื้อเหรอ
นะครับนะครับใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์อยู่เนี่ย
ซื้อเถอะสวย
รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ
อืม
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์สาม
อันนี้เบอร์ใคร
เบอร์ผมครับเซลล์หนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์
โอเค
นะครับผมนะฮะโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับจับจองกันได้เลยนะครับแล้วก็บอกอีกนิดนึงที่เต็นท์ของเรานะกฤษฎากู๊ดคาร์นะ
ครับ ครับ
รถดีๆเข้ามาเนี่ยนะครับ บางทีไม่เกินสองวันสามวัน
ไปแล้ว
รถก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
นะครับนะครับเพราะว่าลูกค้าเห็นจากที่ในใน YouTube นะครับ
อืม
เขาก็บางทีก็ตัดสินใจจองไว้ก่อนเลยโดยยังไม่เห็นรถแล้วก็ค่อยมาดูรถกันอีกทีหนึ่งแล้วก็
เออ เออ ยังไงต้องไว
ต้องไวต้องไวนิดนึงนะครับช้าไม่ได้เลยช้านี่อดนะครับอดนะครับโอเคยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับ
ช้าไม่ได้เลย ช้าอดเลย โอเคฮะ
Toyota Vios หนึ่งจุดห้า S
ครับผม
นะครับปี สองพันสิบแปด กับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม
ครับ
นะครับกับเซลล์หนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอยู่ที่นี่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค
ครับ
นะครับโอเควันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม โอเค